Much to say really, except we are unlucky.
ก็คง ไม่อยากพูดอะไรมากนอกจากโชคไม่ดีจริงๆครับ
And Thai Honda were very lucky to leave here with 1 point.
แล้วก็ต้องบอกว่า Honda ก็โชคดีจริงๆครับที่ออกจากที่นี่ไปได้พร้อมกับ1แต้ม
I don't think they did much at all to deserve a point.
ก็คิดว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้แสดงอะไรให้เห็นว่าสมควรที่รับแต้มกลับไป
The goals deflected, it's lucky goal.
ครับอย่างประตูที่ได้มันก็เป็นลูกแฉลบมานะครับ
Other than that, they have maybe 2 or 3 shots from nowhere.
แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมีแค่ 2-3 จังหวะเท่านั้นเองครับที่ดูน่ากลัวหน่อย
So the performance is okay.
ก็พูดถึงฟอร์มการเล่นของทีมก็ถือว่าใช้ได้ครับ
It's just disappointing result.
ก็แค่ผิดหวังกับผลการแข่งขันเท่านั้นเอง
Because I know we're much better than Thai Honda.
เพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าทีมเราดีกว่า Honda แน่นอน
I knew before the game, I knew during the game, and I know after the game.
ครับรู้ตั้งแต่ก่อนแข่งระหว่างแข่งแล้วแม้กระทั่งหลังเกมครับก็ยังเชื่อว่าทีมเราดีกว่า
I think they came here to look for a point, and good luck, they got a point.
ก็คือเราก็ประเมินกันไว้แล้วครับว่า Honda มาที่นี่คือหวังแค่แต้มเดียวนะครับแล้วก็เขาก็ได้แต้มที่เขาต้องการกลับไป
Not me, I don't go anywhere looking for 1 point.
ก็ถ้าเป็นเขาไม่ใช่ครับไม่มีแน่นอนครับไปที่ไหนแล้วจะเอาแต้มเดียว
So you have to say congratulations to Thai Honda, they got the point.
ก็จริงๆก็แสดงความยินดี Honda นะครับได้แต้มกลับไปจากอุบล
But they are very lucky to leave here with that.
แต่ก็ต้องบอกว่านะครับออกได้แต้มกลับไปก็โชค
I don't care what their coach says, he doesn't know anything.
ก็ไม่ได้สนใจว่าโค้ชเขาจะพูดอะไรหรือ
He doesn't know anything.
อะไรยังไง
I promise you, he doesn't know anything.
นะครับ ก็บอกคือโค้ชไม่รู้จะรับมือเรายังไงด้วยซ้ำไปนะ
They're lucky to leave here with a point.
ก็แค่โชคดีครับที่ได้แต้มกลับไป
I thought Siroch came on strong.
แล้วก็ช่วงที่เปลี่ยนซีโร่ลงไปนะก็ทำได้ดีครับแข็งแกร่ง
Showed now that he wants his place back.
แล้วก็เหมือนกับตรงนี้เราจริงๆเราก็อยากให้พักครับแต่ว่าน้องลงไปก็ทำให้เห็นว่าเอาตำแหน่งผมคืนมาได้ละ
It's good to see. Kip Prom looked good when he came on.
แล้วก็กิจพงศ์ก็ทำได้ดีนะครับก็คือหลังจากที่มีการบาดเจ็บพักยาวไป
So I think we didn't play badly. I mean, what chances did they have? 2 or 3 shots from outside the box.
ก็จริงๆเราก็ไม่เล่นแย่เลยนะครับมาดูโอกาสที่คู่ต่อสู้มีแค่ 2-3 ครั้งนอกกรอบ
So, yeah, just disappointed.
ก็แค่ผิดหวังครับเลยไม่จะพูดอะไร
เราใช้โอกาสเปลืองไปไหมนะครับสำหรับช่วงหลังนี่รู้สึกเราโหมบุกแต่มันค่อนข้างจะ
Would like a lot of wasted chances for our team.
I think that's the story of our season. We're top of the league, but look every game how many chances we waste.
ก็จริงๆก็บอกมันก็เป็นปัญหามาตั้งแต่ ต้นฤดูกาลแล้วครับคือ ดูจังหวะที่เราพลาดไปนะครับแต่ว่านี่ขนาดเราพลาดนะมันก็ยังมาอยู่หัวตาราง
Our best strikers are both Thai.
นะครับแล้วก็วันนี้ครับเพราะว่าศูนย์หน้าที่เรามีดีสุดก็เป็นคนไทยด้วย
So we have to look at our foreign strikers. They have to do better than this or they can't stay here.
ก็ตอนนี้ก็เลยต้องมองว่ามันต้องหาต่างชาติที่มายกระดับทีมได้นะครับใครอยากอยู่ที่นี่ก็ต้องเล่นได้ดีกว่าผู้เล่นคนไทยที่เรามี
You look at Victor's performance.
นะครับ
This is a foreign strong performance.
ก็ถ้าจะดูตัวอย่างต่างชาติที่ดีก็อย่างวิกเตอร์นะครับเป็นกอง หลัง
Look at Darryl Roberts. This is a foreign strong performance.
นะครับหรืออย่างดาริลโรเบิร์ตเองนะครับที่ แสดงศักยภาพออกมา
Look at Kenta Yamazaki, strong foreign performance.
ทั้ง
Every game.
เคนตะนะครับอย่างเงี้ยครับที่แสดงศักยภาพที่ดีกว่านะครับสามารถที่
Then look at our foreign strikers.
คือเขารู้ครับว่าศูนย์หน้าต่างชาติเรายังเป็นปัญหาเรายังไม่เจอคนที่ใช่นะ ครับ
Our Thai strikers work harder.
กลายเป็นว่าศูนย์หน้าคนไทยเรามีทำงานหนักกว่า
They're more dangerous.
น่ากลัวกว่าอันตรายกว่า
I see it.
เขาเห็นครับเขารู้แล้วครับว่าตอนนี้
So
ปัญหาอยู่ตรงไหน
I know what to do.
เขารู้ว่าต้องทำอะไรต่อไป
You want to stay here with us? There's an expectation of a level.
งั้นต่างชาติครับนักเตะต่างชาติไม่ว่าใครก็ตามครับถ้าอยากจะอยู่ที่นี่ต่อก็ต้องแสดงความสามารถออกมา ให้ดี
So we might be top of the league, but some players are playing for their future here.
กว่านี้ งั้นต้องบอกว่าเรามาอยู่ที่หนึ่งก็จริงนะครับแต่อย่างที่บอกว่าเรามีผู้เล่นที่เราวางไว้สำหรับอนาคตที่เป็นอนาคตของสโมสรต่อไปหลายๆคนอยู่
And the bare minimum I ask is fight.
งั้นใครก็ตามครับที่อยากมีอนาคตที่นี่อยากอยู่ที่นี่ต่ออย่างน้อยสุดคุณต้องสู้ให้เห็น
When you get a foreign player that doesn't play well and doesn't fight, what's the point?
งั้นถ้าเรามีต่างชาติผู้เล่นต่างชาติที่ไม่สู้ไม่ทุ่มเทเต็มที่ไม่เหนือกว่าคนไทยไม่มีประโยชน์อะไรที่ จะเอาไว้
What's the point? Waste of money.
มันเหมือนกับเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์
Waste a position where a Thai player can develop.
แล้วก็มันเสียพื้นที่นะครับแทนที่ผู้เล่นดาวรุ่งคนไทยจะได้ลงสนามได้พัฒนาต่อเนื่อง
Don't worry, huh? I'll do the best for this football club.
ก็ไม่ต้องห่วงครับเขาจะทำดีที่สุดสำหรับสโมสรแห่งนี้ครับ